อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ level skill นะครับผม แล้วก็ เลเวล ตัวละครเนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย คือ level skill เนี่ย ก็คือเล่นเนี่ย มันก็จะอัพเหมือนที่ผมอธิบายไป คลิปก่อนๆคือมีคนมาถามว่าเฮ้ยแล้ว level skill อัพยังไงต้องใช้เงินหรือเปล่า คือ level skill อะครับต้องชนะเลยครับ ชนะถึงขึ้น ก็คือคือถ้าคุณอยากจะ level skill double S ครับ คุณต้องชนะประมาณสองร้อยกว่าเกมเนี่ยครับมันเห็นไหมว่าเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอันเนี้ยมันชนะเนี่ยประมาณสิบเกมก็ขึ้นละ เป็นอีกระดับเป็น S อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น A ไป S เนี่ยมันต้องชนะโอ้โหเยอะมากเลยครับกว่าจะขึ้น ทีนี้ แล้วเลเวลตรงนี้ล่ะเห็นไหมมันมีเลเวลข้างบนเนี่ย level skill ที่เป็นอักษรแล้วเลเวลตรงนี้ล่ะคืออะไร เลเวลตรงเนี้ย อันเนี้ยคือเขาเรียกว่าเทพทูครับผม คือเอาเงินไปอัพเพื่อจะเก่งขึ้น เฮ้ยแล้วมันเก่งขึ้นแค่ไหนอะ แล้ว คุ้มเงินหรือเปล่า คุ้มเงินหรือเปล่านี่ต้องไปดูคลิปก่อนนะผม เห็นคนดูน้อยก็เลยทำคลิปใหม่ดีกว่า จะได้คนจะได้มาดูกัน โอเคครับผมมามาดูกันว่าดียังไง มันก็จะไปบวก เลือดครับ คือเวลสองก็จะมาไปบวกเลือดแล้วก็บวกเอ่อโจมตีเนี่ยเห็นไหม จะสังเกตว่า เอ่อ บวกตาด้วย ถ้าอัพนะผม คือมันจะบวกสี่รอบครับผม จะเวล สองเวลห้าเวลเจ็ดแล้วก็เวลสิบ แล้วจำนวนตาเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็น epic เนี่ย มันก็จะมี skin อีก skin epic เนี่ย จะแบ่งก็เป็นสามอันก็คือ เป็น common rare mythical ถ้าเป็น epic เนี่ยจะบวกบวกตามนี้ก็คือเป็นอ่า common เนี่ยสิบแปด rare อ่ายี่สิบ mythical ยี่สิบสอง แล้วก็บวกสี่รอบก็ไปคิดเลขเอาเองว่าเท่าไหร่ครับ บวกจากตาเพิ่มครับ แต่เป็น Legendary อ่ะมันจะบวกขึ้นมาอีกหนึ่งตา ก็คือเนี่ยเป็น skin อย่างเงี้ยครับ เป็น rare เนี่ยเห็นไหมครับ เป็น rare เนี่ยมันบวกยี่สิบเอ็ดแต่ epic อ่ะมันบวกยี่สิบครับผม แล้วเนี่ย skin ปกติมันบวกสิบเก้าเห็นไหมครับ แต่ epic บวกสิบแปด แล้วก็ mythical บวกยี่สิบสามครับผม ทีนี้ อัพแล้วมันดียังไง อีกอย่างก็คือ ulti มันแรงขึ้นด้วยครับเนี่ยเห็นไหมมันแรงขึ้น ถ้าเป็นกีตาร์อย่างที่ผมเคยอัพเวลสิบเนี่ย damage แรงขึ้น heal แรงขึ้น slow slow เยอะขึ้น slow เนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ สิบเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบ กลายเป็น สี่สิบ heal แรงขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือทุกอย่างเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันโกงมากๆ แค่ ulti อย่างเดียวนะ ส่วน stat เนี่ย stat ตรงเนี้ย มันอยู่ที่ตัวครับผม ถ้า ถ้าเป็น carry นะ เอาเป็นตัว อ่า Legendary เนี่ย มันอัพได้ถึงเวลสิบเอ็ด Epic รับอัพได้ถึงเวลสิบ ถ้าเป็น Legendary จะเป็น carry นะ ตีเนี่ย ถ้าอัพเวลสิบเอ็ดเลยเนี่ย จะเท่ากับตัวละครในเกมเนี่ย เวลหนึ่งนะ เปิดมาปุ๊บ คุณตีเท่ากับเวลแปดเลยครับ แล้ว heal เนี่ยเห็นไหมครับ เลือดจะไปเท่ากับเวลสี่ แต่กลับกันนะ อันนี้พูดถึง Legendary ก่อนนะ อ่ากลับกัน ถ้าเป็น Legendary ที่เป็นแท้งเนี่ยเป็นคองอย่างเงี้ย เปิดมาเลือดคุณจะมาเวลเจ็ดเวลแปด แล้วก็ ตีเนี่ย ตีเนี่ย คุณจะประมาณเวลสี่ก็คือจะกลับกัน เช่นกัน ก็คือถ้าเป็น อ่า Epic เนี่ย ไอโจมตีจะลดลงมาหน่อยอาจจะเหลือแค่เจ็ด ถ้าเป็น Legend จะเป็นแปดแค่นั้นเอง สลับกันแค่นี้ แต่คืออันเนี้ยคือคร่าวๆนะที่ผม test มา แต่ถ้าเป๊ะๆอาจจะไม่ใช่อาจคือมันใกล้เคียงมากครับ คือแต่คือที่ผมพูดอะจริงแน่นอนแต่คือมันไม่ได้บอกในเกม มันต้องมีคนอัพถึงจะรู้ครับ ซึ่งผมอัพแล้วผมถึงรู้ว่า โอเค เลือดกับพลังโจมตีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสายว่าจะมากจะน้อย ถามว่าถามว่าคุ้มไหมในด้านเงินก็ต้องไปดูคลิปก่อนครับ ซึ่งอาจจะยาวหน่อยครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีคนดู แล้วก็ แต่ถามว่าเทพไหมคือเทพนึกขึ้นแน่นอนครับ คือคุณมาถึงคุณ เหมือนคุณเวลถ้าผมเฉลี่ยก็คือคุณเวลห้าเขาเวลหนึ่งอ่ะคุณตีคุณชนะครับ ถ้าตัวเดียวกันเนี่ยก็ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ ulti คุณก็แรงขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างกีตาร์เทพนี่คือทุกอย่างบวกหมดเลย แต่ถ้าเป็นตัวปกติอย่างเงี้ย เขาบวกแค่โจมตีส่วนใหญ่บวกแค่โจมตีอ่ะอันนี้เขาบวกแค่โจมตี นี่ก็บวกแค่โจมตีอ่ะ อันนี้ก็บวกแค่โจมตี แต่ถ้าเป็นกีตาร์นี่คือครบครัน ผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่คือบวกโจมตี ulti เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็โคตรโกงอะครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ